สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับและเราก็กลับมาเจอกันเช่นเคยซึ่งสำหรับโปรแกรมประจำวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ผมก็ได้มีแนวทางการวิเคราะห์เกมมันๆคู่ดีๆเดือดๆกับศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายและศึกโคปาอเมริกาในรอบน็อกเอาท์มาฝากกันนะครับส่วนในโปรแกรมทั้งหมดจะมีเกมคู่ไหนที่น่าลุ้นและน่าเชียร์กันบ้างเราก็มาติดตามกันไปพร้อมๆกันเลยครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมกันนะครับผมก็ขอไปสรุปผลงานกับทิศทางในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนสำหรับแนวทางที่ได้ให้ไปกับศึกยูโรในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยเกมคู่แรกนะครับก็น่าเสียดายครับที่ทางฝั่งของด้านทัพกระทิงดุสเปนพวกเขาก็ไม่อาจรักษาสกอร์ที่นำอยู่ไว้ได้โดยที่พวกเขาก็มาโดนทางด้านทัพอินซีเหล็กเยอรมันมาตีเสมอได้ในนาทีที่ แปดสิบเก้า จากประตูของทางด้านฟลอเรียนเวิร์สก็จึงทำให้ในเกมคู่นี้ครับจบ เก้าสิบ นาทีทั้งคู่ก็เสมอกันไปที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แต่ทว่าครับผลสุดท้ายท้ายสุดในช่วงต่อเวลาพิเศษก็เป็นทางด้านมิเกลโมริโนก็ลงมาซัดประตูชัยให้ทางฝั่งของด้านทัพกระทิงดุสเปนดับฝันเจ้าภาพทัพอินซีเหล็กมันไว้เพียงในแค่รอบ แปด ทีมเท่านั้นซึ่งกับแนวทางที่ทั้งคู่เสมอกันแบบนี้ก็จึงทำให้แนวทางที่ผมให้สเปนไปนั้นก็เจ๊ากันไปนะครับสำหรับเกมคู่นี้ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับก็เป็นเกมที่ทางฝั่งของด้านทัพฝอยทองโปรตุเกสก็เจ๊าให้กับทางด้านทัพตาไก่ฝรั่งเศสในเวลา เก้าสิบ นาทีไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ ครับโดยที่ในคู่นี้ครับก็ต้องดีกากันถึงการดวลจุดโทษและก็เป็นทางฝั่งของด้านทัพตาไก่ฝรั่งเศสครับที่พวกเขาก็ยิงได้แม่นกว่าโดยสกอร์รวมก็เอาชนะทางด้านโปรตุเกสไปได้ที่สกอร์ ห้า ประตูต่อ สาม แต่กับผลงานที่ทั้งคู่เสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาทีแบบนี้ก็จึงทำให้แนวทางของเราในคู่นี้ที่ก็ให้อยู่ทางฝั่งของโปรตุเกสไปนั้นก็ยังคงชี้ถูกจุดเข้าเป้าแบบใสๆครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับต้องการอัปเดตข้อมูลข่าวสารการก่อนลงสนามก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวหรือก็ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code และลิงก์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้ด้วยเลยครับและสำหรับโปรแกรมทั้งสี่คู่ที่ก็ได้มีมาฝากกันนะครับเกมคู่แรกครับทัพสิงโตคำรามอังกฤษก็จะพบกับทางด้านสวิตเซอร์แลนด์เกมคู่ที่สองครับทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ก็จะพบกับตุรกีเกมคู่ที่สามโคลัมเบียก็จะพบกับปานามาและเกมคู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับอุรุกวัยก็จะพบกับทางด้านบราซิลซึ่งก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันครับผมก็ขอฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับและสำหรับในเกมคู่แรกนะครับเราก็จะไปอยู่กันที่ศึกยูโรในรอบ แปด ทีมคู่แรกประจำวันนี้ซึ่งก็จะลงสนามกันเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาทีครับโดยที่ในเกมคู่นี้ทัพสิงโตคำรามอังกฤษก็จะพบกับทางด้านทีมดินแดนนาฬิกาอย่างสวิตเซอร์แลนด์และสำหรับราคาไม่กั้นก่อนเกมที่ให้มาในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับสำหรับผลงานของทางฝั่งทัพสิงโตคำรามนะครับก่อนที่พวกเขาจะเสมอมา สาม เกมติดให้กับทางด้านเดนมาร์กสโลเวเนียและสโลวาเกียพวกเขาก็ยังมีเกมที่สามารถเอาชนะเซอร์เบียมาได้ในเกมนัดเปิดสนามมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็จึงทำให้ในศึกทัวร์นาเมนต์ในยูโรหนนี้พวกเขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับพอทางฝั่งทัพสิงโตคำรามก็เอาชนะคู่แข่งมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับซึ่งกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมานะครับทัพสิงโตคำรามก็ยังสามารถผ่านเข้ารอบมาได้ด้วยการเอาชนะสโลวาเกียจากประตูชัยของทางด้านแฮร์รี่เคนในช่วงต่อเวลาพิเศษครับส่วนผลงานของทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะครับถ้าเราจะมาดูจากภาพรวมแล้วก็ถือว่าพวกเขาก็ยังมีผลงานที่เหนือกว่าทางฝั่งของด้านทัพทีมชาติอังกฤษเพราะอย่างน้อยๆในทัวร์นาเมนต์นี้ พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สอง เกม จากฮังการีในรอบแบ่งกลุ่ม และก็ยังสามารถเอาชนะทางด้านทัพอาซูรี่อิตาลีมาได้เกมรอบ สิบหก ทีม ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ก็จึงทำให้ในศึกยูโรหนนี้ครับสวิตเซอร์แลนด์ก็ยังคงเป็นทีมที่ยังคงไม่แพ้ใครมาเช่นกัน และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันนะครับแม้ว่าผลงานในตอนนี้ทางฝั่งของด้านทัพสิงโตคำรามอังกฤษพวกเขาอาจจะสู้ทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้ก็จริง แต่ถ้าเราจะเอาสถิติในการเจอกันมาเปรียบเทียบแล้วทัพสิงโตคำรามก็ยังคงมีสถิติที่ดีกว่าทางฝั่งของด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับเพราะจากการเจอกันมาทั้งหมด เก้า ครั้ง ทัพสิงโตคำรามก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ถึง เจ็ด ครั้ง และที่สำคัญนะครับทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ก็ยังไม่เคยเอาชนะทางด้านทีมชาติอังกฤษไปได้เลยแม้แต่เกมเดียว เรามาต่อกันที่ line up สิบเอ็ด ตัวจริงของคู่นี้ครับทางฝั่งของด้านสิงโตคำรามอังกฤษจากการคุมทัพของทางด้านแกเรตเซาเกตในเกมนั้นนี้ครับพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งในเกมนี้ครับผู้รักษาประตูก็จะออกสตาร์ทโดยทางด้านจอร์แดนพิกฟอร์ดส่วนในตำแหน่งสามเซนเตอร์แบ็กในเกมนี้ก็จะเป็นทางด้านเอสลีคอนซาจอห์นสโตนและคลายวอลเกอร์ผู้เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายขวาในเกมนี้ก็จะเป็นคีแลนทิเปียและทางด้านเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนโดยในตำแหน่งตัวคุมเกมในแดนกลางก็จะเป็นทางด้านดีแคนไรท์ยืนคู่กับจูดเบลลิงแฮมส่วนตำแหน่งตัวรุกสองตัวครับในเกมนัดนี้บูกาโยซาก้าก็จะร่วมเล่นกับทางด้านฟิลส์โฟเดนโดยที่ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าตัวจบสกอร์นัดนี้ก็จะเป็นทางด้านแฮร์รี่เคนครับส่วนทางฝั่งของด้านสวิตเซอร์แลนด์เองในเกมนี้มูรัตยาคินก็ได้จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยในเกมนี้ผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นทางด้านยานซอมเมอร์ตำแหน่งปราการหลังสามเซนเตอร์แบ็กในเกมนี้ก็จะมีฟาเบียนแชร์ริคาโดโรเกสและมานูเอลคาจีครับโดยในตำแหน่งผู้เล่นวิงแบ็กซ้ายขวาในเกมนี้ก็ใช้งานทางด้านซินวานวิทเมอร์และมิเชลอาบิเชอร์โดยที่ก็จะมีคู่กองกลางอย่างเรโมฟอยเลอร์และกรานิชากาและถ้าเราจะขยับมาดูตัวผู้เล่นสองแนวรุกในแดนบนนั้นในเกมนี้พวกเขาก็ยังคงใช้งานลูเบนวากาสคอยร่วมทำเกมคู่กันกับทางด้านดานเอนดอยโดยที่ก็จะมีทางด้านบิลเอมโบโมคอยยืนเป็นศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ในเกมนั้นนี้ครับและถ้าเราจะมาดูจากราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้ ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาปอปาตากลมครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทัพสิงโตคำรามอังกฤษ rate ราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าศูนย์ แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับ rate ราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์สาม และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงและปรับตัวไปในทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าครับสำหรับในช่วงเวลานี้ครับแม้ว่าทางฝั่งของด้านทัพสิงโตคำราม พวกเขาก็อาจจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเราจะมาเปรียบเทียบกับผลงานของสวิตเซอร์แลนด์แล้ว ในเกมนัดนี้มันก็ยังคงพอมีมุมนะครับ ที่ทางฝั่งของด้านทัพสิงโตคำราม ก็จะเอาชนะทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ในเกมนัดนี้ เพราะอย่างน้อยๆครับ ถ้าเรามาดูจากผลงานในการเจอกันในช่วงหลังๆ ทางฝั่งของด้านทัพสิงโตคำราม พวกเขาก็ยังคงมีผลงานที่เหนือกว่าทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์อย่างชัดเจน และกับ rate ราคาไมกันที่ก็ยังคงเปิดมาต่อเพียงแค่ราคา ศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า แบบนี้ ทางที่ดีผมก็แนะนำให้อยู่ทางฝั่งของด้านทัพสิงโตคำรามก็น่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าในเกมนี้ผมก็ยังคงเชื่อว่าพวกเขาก็น่าจะเบียดเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้อย่างน้อยๆในเกมคู่นี้ก็น่าจะจบที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ทัพสิงโตคำรามขย้ำได้ครับ เกมในคู่ที่สองเราก็จะมาต่อกันที่ศึกยูโรในรอบแปดทีมคู่สุดท้ายนะครับโดยที่ในเกมนี้ทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ก็จะพบกับทางด้านตุรกีครับและสำหรับราคาไมก้าที่ให้มาในคู่นี้เรทแรกก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับสำหรับในเกมคู่นี้ครับก็น่าจะเป็นการเจอกันของมวยถูกคู่เลยทีเดียวเพราะถ้าเรามาดูผลงานในการเจอกันในห้าครั้งหลังแล้วทั้งคู่ก็ยังผลัดกันแพ้ผลัดกันเอาชนะไปได้ฝั่งละสองครั้งโดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดทั้งคู่เจอกันผลงานก็เป็นทางฝั่งของด้านทัพอัศวินสีส้มที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายยิงถล่มเอาชนะตุรกีไปถึงสกอร์หกประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนผลงานของทางฝั่งทางด้านทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ในตอนนี้ผลงานของพวกเขาในรอบแบ่งกลุ่มก็ยังถือว่าลุ่มๆดอนๆอยู่พอสมควรเลยครับก็เพราะว่าพวกเขาก็ยังมีเกมที่เอาชนะโปแลนด์ไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นแต่พอมาในเกมรอบสิบหกทีมที่ผ่านมานะครับทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์พวกเขาก็กลับมางัดฟอร์มเกมของตัวเองกลับมาได้ด้วยการเอาชนะโรมาเนียไปแบบขาดลอยถึงสกอร์สามประตูต่อศูนย์เลยครับและถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งตุรกีเองนะครับแม้ว่าผลงานกับเกมในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาก็จะมีเกมที่แพ้กับทางด้านทัพฝอยทองโปรตุเกสมาหนึ่งเกมก็จริงแต่กับผลงานที่เหลืออีกสองเกมนะครับพวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะมาได้ทั้งจอร์เจียและสาธารณเช็กโดยที่ผลงานในเกมรอบสิบหกทีมตุรกีก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องโดยการที่พวกเขาก็ยังเบียดเอาชนะออสเตรียไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งก็จึงทำให้ในศึกยูโรหนนี้นะครับพวกเขาก็แพ้กับทางด้านโปรตุเกสไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับและถ้าเราจะมาดูสิบเอ็ดตัวจริงของคู่นี้ครับทางฝั่งของทางด้านทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์จากการนำทัพมาโดยของทางด้านโรนัลด์โคมันในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูพวกเขาก็ยังคงใช้งานทางด้านบาร์ตเฟอร์บูเกนส่วนในตำแหน่งปราการหลังทั้งสี่รายในเกมนี้ก็จะประกอบไปด้วยนาธานอาเก้เวอร์จิลฟันไดเซฟานเดอไฟและเดนเซลดูฟรีครับโดยที่ในเกมนี้คู่กองกลางตัวคุมเกมก็จะเป็นทางด้านเทียนี่ไรเดอร์ยืนคู่กับเยอร์ดี้ชาวเทนส่วนในตำแหน่งสามประสานตัวปั้นเกมในเกมนัดนี้ก็จะมีซาบี้ซิมงโคดี้กาโปและดอนเยลมาเล่นโดยที่ในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้พวกเขาก็ยังคงใช้งานทางด้านเมมฟิสเดอปายลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงที่จะคอยล่าตาข่ายเกมนัดนี้ครับส่วนทางฝั่งของคู่ต่อกรอย่างตุรกีเองในเกมนัดนี้จากการนำทัพมาโดยของกุนซืออย่างวิเซโซมาเตล่าพวกเขาก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะครับโดยที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านเฟมี่กูนอกเหมือนเดิมส่วนในตำแหน่งปราการหลังทั้งสี่รายในเกมนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยเมิร์ตมาดูซามิดเคดินอับดุลเคริมบาราซีและเฟดี้คาดิโอกรูโดยที่ในเกมนี้มิดฟิลด์ตัวคุมเกมในแดนกลางก็จะเป็นทางด้านคานไอคานยืนคู่กับซาลีออสคานส่วนในสามประสานแนวรุกตัวปั้นเกมในนัดนี้พวกเขาก็ยังคงใช้งานทางด้านเคนันยูดิชอาดากูแลและฮาคานชาลูกูที่ก็จะได้กลับมาลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงอีกครั้งโดยที่ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าในนัดนี้พวกเขาก็ยังคงใช้งานบาลิสอัลเปอร์ยูมาสลงสนามเป็นตัวจบสกอร์ล่าตาข่ายในเกมนัดนี้ครับและสำหรับเรทราคาของเกมคู่นี้นะครับเรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์ งจุดเจ็ดห้า แต่ในตอนนี้เองครับราคาก็ได้มีการขยับปรับขึ้นมาโดยในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์สี่ ครับแต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านตุรกีในนัดนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า ครับและสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เองกระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวไปในสองฝั่งโดยในฝั่งแรกครับก็ยังคงมีการเอียงไปทางฝั่งของฮอลแลนด์และอีกหนึ่งฝั่งก็ยังคงมีการปรับตัวไปในทางฝั่งของราคาเสมอกันครับซึ่งแม้ว่าในเกมคู่นี้ทั้งกระแสและทิศทางก็อาจจะได้เอียงไปทางฝั่งของทางด้านฮอลแลนด์อยู่ก็จริงครับแต่ถ้าเราจะให้วัดจากผลงานและสถิติในการเจอกันแล้วทางฝั่งของตุรกีก็ยังคงเหนือกว่าอยู่แทบจะทุกเม็ดเลยครับและแถมยังไม่พอนะครับในเกมนี้ก็ยังคงเป็นทางฝั่งของทางด้านฮอลแลนด์ที่ก็เป็นฝ่ายเปิดราคาให้มาเป็นต่ออีกดังนั้นในเกมคู่นี้ผมก็ไม่คิดนานครับผมก็ขอเลือกเชียร์อยู่ทางฝั่งของตุรกีนัดนี้พวกเขาก็น่าจะจัดของดีมาให้แน่นอนดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ตุรกีของดีที่ต้องบอกต่อครับ เกมในคู่ที่สามนะครับเราก็จะมาสลับกันที่ศึกโคปาอเมริกาโดยที่ในเกมนั้นนี้ครับทัพโคเคนอย่างทีมชาติโคลัมเบียก็จะพบกับทางด้านทีมชาติปานามาและสำหรับราคาไมก้าที่ให้มาในคู่นี้เรทแรกก็เปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับซึ่งถ้าเราจะมาย้อนดูสถิติผลงานเก่าๆจากเรทราคาที่เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า แบบนี้จากในทุกๆรายการที่ทางฝั่งของโคลัมเบียลงสนามและในกรณีที่พวกเขาก็ถูกมองว่าไปต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า เชื่อหรือไม่ครับว่าจากสถิติที่ออกมาทางฝั่งของโคลัมเบียก็เคยทำกำไรให้นักลงทุนจากเรทราคานี้ไปได้เพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ถ้าเป็นทางฝั่งของด้านทีมชาติปานามากับในสถานะที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นรองปานามาเองก็ยังกลับทำกำไรให้นักลงทุนไปได้สูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากเรทที่เปิดออกมาอยู่ในราคา หนึ่งจุดสองห้า แบบนี้ครับซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งโคลัมเบียในตอนนี้แม้ว่าในเกมนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาก็อาจจะอยู่สถิติในการเก็บชัยชนะมาได้ติดต่อกันอยู่ที่ สิบ เกมก็จริงแต่กับผลงานในนัดที่ว่ามันก็คือการที่พวกเขาก็เสมอให้กับทางด้านทัพแซมบ้าบราซิลมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยถ้าเราจะดูจากภาพรวมในตอนนี้แล้วมองยังไงก็ยังถือว่าฟอร์มของโคลัมเบียก็ยังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังพีคสุดๆเลยนะครับและที่สำคัญครับพวกเขาก็ยังผ่านเข้ามาสู่ในรอบน็อกเอาท์ด้วยสถานะการเป็นแชมป์ของกลุ่มดีโดยที่โคลัมเบียก็ยังมีคะแนนมากกว่ารองจ่าฝูงอย่างทางด้านทัพแซมบ้าบราซิลอยู่ถึงสองคะแนนครับส่วนผลงานของทางฝั่งปานามานะครับแม้ว่าในเกมนัดเปิดสนามพวกเขาก็อาจจะแพ้กับทางด้านอุรุกวัยมาหนึ่งเกมในรอบแบ่งกลุ่มก็ตามแต่ทว่ากับผลงานในสองเกมหลังสุดครับปานามาก็ยังกลับมาแก้ตัวได้โดยการเอาชนะเจ้าภาพสหรัฐอเมริกาไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแล้วพวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะโบลิเวียมาได้อีกด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับและด้วยผลงานแบบนี้เองครับก็จึงทำให้พวกเขาก็ผ่านเข้ามาสู่ในรอบน็อกเอาท์ในฐานะรองแชมป์ของกลุ่ม C และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแมงก้าที่ให้มาในตอนนี้ครับจากเรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับแต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นไปโดยก็ไปอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้าศูนย์ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาค่าน้ำที่ให้มาในตอนนี้ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านโคลัมเบียครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สอง องจุดศูนย์หก แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านปานามาครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเจ็ด และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝ้าฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เองกระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านโคลัมเบียมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับในเกมคู่นี้ครับถ้าเราจะดูเผินๆแล้วในมุมที่ทางฝั่งของโคลัมเบียจะเอาชนะปานามาไปได้นั้นโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มันก็ยังคงมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับแต่เราก็อย่าลืมนะครับว่าผลงานของทางฝั่งปานามาที่พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้สองเกมติดซึ่งถ้าจะเอาผลงานแบบนี้มาเปรียบเทียบจากราคาที่ให้มาถ้าทางฝั่งของโคลัมเบียจะเอาชนะไปได้ในเกมนั้นนี้ก็จริงพวกเขาก็ไม่น่าจะยิงผ่านเรทราคาไมกันที่เปิดมาสูงถึงราคา หนึ่งจุดห้า แบบนี้ได้ครับและกับสกอร์ในคู่นี้แม้ว่าทางฝั่งของโคลัมเบียจะเหนือกว่าก็จริงแต่เต็มที่ครับผมก็ให้ทางฝั่งของโคลัมเบียเบียดเอาชนะปานามาไปได้เพียงแค่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูปานามาหน้าต้านไหวครับ สำหรับเกมในคู่สุดท้ายของเราครับเราก็จะมาอยู่กันที่ศึกโคปาอเมริกาอีกหนึ่งคู่โดยที่ในเกมนี้ทัพจอมโหดอุรุกวัยก็จะพบกับทางด้านทัพแซมบ้าบราซิลซึ่งกับเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มาในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาเสมอกันครับซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของคู่นี้จากสถิติในการเจอกันสิบครั้งหลังสุดก็ดูจะเป็นทางฝั่งของด้านทัพแซมบ้าบราซิลที่พวกเขาก็ยังคงทำผลงานได้ดีกว่านะครับเพราะจากผลงานที่ออกมาพวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะอุรุกวัยไปได้ในการเจอกันถึงเจ็ดครั้งโดยที่ในผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของด้านอุรุกวัยนะครับที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายเอาชนะบราซิลไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งอุรุกวัยในตอนนี้ผลงานภาพรวมที่ออกมาก็ถือว่าพวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีกว่าทางฝั่งของด้านทัพแซมบ้าบราซิลในตอนนี้ครับเพราะจากผลงานในรอบแบ่งกลุ่มทั้งสามเกมที่อุรุกวัยลงสนามพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดทั้งสามเกมเลยครับโดยที่ในผลงานก็จะมีเกมที่พวกเขาก็เอาชนะปานามาไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งเกมต่อมาครับก็ถล่มทางด้านโบลิเวียไปอีกด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์และกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาอุรุกวัยก็ยังเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะทางด้านเจ้าภาพสหรัฐอเมริกาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และกับผลงานแบบนี้เองครับก็จึงทำให้อุรุกวัยก็ยังสามารถผ่านเข้ามาสู่ในรอบน็อกเอาท์ด้วยสถานะการเป็นแชมป์ของกลุ่ม ซี ครับส่วนผลงานของทางฝั่งทัพแซมบ้าบราซิลในตอนนี้ครับก็ถือว่าผลงานของพวกเขาก็กำลังอยู่ในช่วงขาลงเลยก็ว่าได้เพราะแม้ว่าผลงานในช่วงนี้พวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครมาแล้วถึงหกเกมติดต่อกันก็จริงแต่กับสถิติผลงานที่ทำได้ในรอบแบ่งกลุ่มนั้นทัพแซมบ้าก็เก็บชนะมาได้จากเกมที่เจอกับทางด้านปารากวัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับโดยในส่วนของผลงานกับเกมที่เหลือพวกเขาก็ยังมีเกมที่เสมอให้กับคอสตาริกามาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์และก็ยังปิดท้ายด้วยการเสมอให้กับโคลัมเบียมาในเกมนัดที่ผ่านมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและกับผลงานที่พวกเขาทำได้ก็เลยทำให้ในตอนนี้พวกเขาก็ผ่านเข้ามาสู่ในรอบน็อกเอาท์ได้เพียงแค่ในฐานะรองแชมป์ของกลุ่มดีเท่านั้นครับและถ้าเราจะมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมในตอนนี้ครับทางฝั่งของด้านทัพจอมโหดอุรุกวัยในเกมนัดนี้พวกเขาก็ได้จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับโดยที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูในเกมนัดนี้พวกเขาก็ใช้งานทางด้านเซกิโอโรเซ่ผู้รักษาประตูจากสโมสรอินเตอร์นาซิอองนาลส่วนในตำแหน่งแกนหลักในแผงหลังนั้นสตาร์ดังๆของอุรุกวัยก็ยังคงมีทางด้านมาเซียอัสโอลิเวล่าโรนัลอาราโกและนายตานนานเดสส่วนในตำแหน่งคู่กองกลางครับก็จะเป็นทางด้านเฟเดริโกบาเบเด จากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ก็จะได้ยืนร่วมเล่นคู่กับมานูเอล อูกาเต้มิดฟิลด์ตัวรับจากปารีสแซงต์แชร์แมงส่วนในสามประสานในแนวรุกครับในเกมนัดนี้พวกเขาก็ยังคงใช้งานทางด้านคริสเตียนโอลิเวล่านิโคลัสเดลาคุสและเฟอร์กุนโดเปเดสตีโดยที่ก็จะมีดาวินูเยสหัวหอกจากหงแดงลิเวอร์พูลเป็นศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ในนัดนี้ครับส่วนในทางฝั่งของด้านทัพแซมบ้าบราซิลในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยถ้าดูจากรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงแล้วก็ดูว่าพวกเขาก็น่าจะเหนือกว่าทางฝั่งของอุรุกวัยอยู่พอสมควรนะครับโดยที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านอาริซอนแบเกอร์ส่วนในปราการหลังทั้งสี่รายในเกมนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยดานิโล กิเยมี่ อารานา เอแดน มิลิเตา และมาคินยอสครับส่วนในตำแหน่งคู่กองกลางนัดนี้บรูโน่ กิมาไลก็จะได้ยืนร่วมเล่นคู่กับเจ้าโกเมสโดยที่ในตำแหน่งสามประสานแนวรุกในแดนบนในเกมนัดนี้ก็ยังคงเป็นทางด้านราฟินยาโรดิโกและลูคัส ปาเกตาโดยที่ในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าจบสกอร์ในนัดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของดาวรุ่งฟอร์มแรงอย่างทางด้านเอนดริกที่ก็จะได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในนัดนี้ครับซึ่งในเกมคู่นี้ถ้าเราดูจากเรทราคาที่ให้มานั้นเรทแรกก็ยังคงอยู่ที่ราคาเสมอกันครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ถ้าเราทางฝั่งของด้านอุรุกวัยครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดหนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทัพแซมบ้าบราซิลนะครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสาม และกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวไปในทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าในตอนนี้ครับแม้ว่าในช่วงหลังๆผลงานของทางฝั่งทัพแซมบ้าบราซิลพวกเขาก็จะทำผลงานได้ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับแต่มาในเกมนั้นนี้ครับที่พวกเขาก็ต้องโคจรมาเจอกับอุรุกวัยที่ก็อย่างที่ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วว่าส่วนใหญ่ผลงานในการเจอกันนั้นอุรุกวัยก็มักจะแพ้ทางให้กับทางด้านทัพแซมบ้าบราซิลแทบจะทุกครั้งในเวลาที่เจอกันและแถมยังไม่พอนะครับกับเรทราคาไม่กั้นก็ยังเปิดมาอยู่เพียงแค่ราคาเสมอกันแบบนี้ทางที่ดีครับผมก็ขอแนะนำให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของด้านทัพแซมบ้าบราซิลก็น่าจะดีที่สุดเพราะอย่างน้อยๆในเกมนัดนี้ถ้าจะเอาผลงานแบบขี้เหร่ขี้เหร่ทางฝั่งของด้านทัพแซมบ้าบราซิลพวกเขาก็ไม่น่าจะแพ้กับทางด้านอุรุกวัยไปในเกมนัดนี้ได้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูทัพแซมบ้านัดนี้กินนิ่มๆแบบชิวๆได้ครับ ซึ่งก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ครับเราก็มาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับโดยเกมคู่แรกครับทัพสิงโตคำรามอังกฤษก็จะพบกับทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้เชียร์ทางฝั่งของทางด้านทัพทีมชาติอังกฤษครับโดยในเกมนี้ก็ให้ต่อไปที่ราคาปอปาตากลม เกมคู่ที่สองครับทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ก็จะพบกับทางด้านตุรกีซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งของตุรกีโดยก็ให้เลือกลองไปที่ราคาหนึ่งลูก เกมคู่ที่สามนะครับโคลัมเบียก็จะพบกับทางด้านปานามาซึ่งกับแนวทางของผมที่ให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของปานามาโดยก็ให้เลือกลองไปที่ราคา หนึ่งจุดห้า ครับ และเกมคู่สุดท้ายนะครับอุรุกวัยก็จะพบกับทางด้านทัพแซมบ้าบราซิลซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ของทางฝั่งทัพแซมบ้าบราซิลกับราคาที่ให้เลือกเชียร์นั้นก็อยู่ที่ราคาเสมอกันครับ และสุดท้ายนี้ครับก่อนที่เราจะจากกันหากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือข้อเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวหรืออีกหนึ่งช่องทางก็ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ทางทีมงานก็ได้ฝากขึ้นให้ไว้ได้ด้วยเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ